เอาละได้เวลาสักทีนะฮะไหใหญ่เสื่อมสลายที่เพื่อนๆขอมาให้มาที่สังมงทนก่อนนะฮะมาที่นี่นะครับเราจะไม่ต้องฆ่าฮิปโปนะฮะตรงนี้นะครับให้มาด้านขวาสุดนะฮะเราจะสามารถหลบตัวนี้ได้นะครับแล้วก็เดินมาบนหลังคาตรงนี้นะครับ แน่นอนว่ามันเป็นจุดปกติอยู่แล้ว และตรงนี้ก็จะมีนักบวชเพลิงอยู่2ตัวตัวนี้เราจะหลบได้ง่ายๆนะฮะตัวที่2มันจะเดินไปตรงนั้นนะฮะเราจะต้องจัดการมันนะครับ นี่จะเป็นแท่นนี้นะฮะจัดการมันตกลงไปเลย ขึ้นมาด้านบนนะครับ เราก็จะเป็นคลังเก็บเมล็ดนะฮะแต่ว่าเราอยู่ชั้นบนนะฮะเราจะต้องลงไปด้านล่างนะให้ทำการเช็คพอนตรงนี้เก็บเอาไว้นะครับแล้วเราจะหาทางกระโดดลงไปนะฮะข้างล่างนี้ก็จะเป็นคลังเก็บเมล็ดนั่นเองนะครับซึ่งเป็นด้านล่างคราวนี้เราจะต้องไปริฟนะฮะเพื่อลงไปด้านล่างนะครับนี่ รอลิฟต์ตรงนี้นะฮะ เรียบร้อยฮะเราจะลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับเรียกว่าลึกมากๆคราวนี้เราก็ลงไปอีกนะฮะนี่จะเป็นทางที่จะไป สะพานใหญ่นะครับเพื่อไป สุสานเราใช่ไหม นี่นะครับมาทางนี้เรื่อยๆนะปกติจะมี อีเสื้อแดงอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแต่ว่าโดนผมตบไปแล้วแล้วก็ขึ้นมาเลยครับตรงนี้ก็จะเป็นริฟต์อีกแล้วนะครับทำการเปิดริฟต์นะฮะ นี่ เรียบร้อยฮะ เราก็ขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการสร้างโบราณสถานเรานะฮะให้เดินตามนี้เลยนะครับ วิ่งวิ่งมาเรื่อยๆเลยฮะยังไม่ต้องสนใจแต่บริเวณนี้จะมีให้เก็บพฤกษาเศษด้วยนะครับ นี่มาตามทางนี้นะฮะจะเปิดประตูแค่2ครั้งเท่านั้นนะครับ ประตูผมเปิดเอาไว้แล้วนะกันพลาดแล้วก็ลงมาฮะหาจุดที่มีแมลงวันนะครับเดินตรงมาเรื่อยๆนะฮะตรงนี้จะมี พี่คนนี้อยู่นะฮะพี่ฉลามหัวค้อนนะครับแล้วลงมาตรงนี้ฮะจะมีโกเลมยิงแสงนะครับ ให้เราวิ่งไปเรื่อยๆนะฮะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับนี่ตรงนี้นะฮะให้เตรียมนะฮะพันธนาการมากิจนะครับปุ๊บ ให้ทำการทลายพายุนะฮะแล้วก็กระโดดตรงนี้เลยนะครับจุ๊บ จุ่ม เอาละเรียบร้อยฮะนี่คือไหเสื่อมสลายนะครับไหใหญ่เสื่อมสลายเอาไว้ฆ่าลาดานนั่นเองนะฮะ แล้วเพื่อนๆก็สามารถมา ชุบชีวิตดาบพรายแสงที่นี่ได้อีกด้วยนะครับเป็นไงฮะคลิปนี้ทริปนี้ง่ายๆนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับนี่เราไม่ได้ฆ่าบอสเลยฮะ จริงๆไม่ได้ฆ่าสักตัวก็ยังได้เลยนะครับนี่ก็มาเก็บของกันได้เลยนะฮะมันคันๆกันนะฮะไหเสื่อมสลายใหญ่ไว้ฆ่าราดานสวัสดีครับ